โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกมเนาะ Roblox นะคะ อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะไอ้
ใช่ค่ะทุกคนก็มาอยู่ในส่วนของทาง map Anime World Tower Defense กันนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราเนี่ยจะพาทุกคนเนาะไปทำการสุ่มหาตัวละครในส่วนของกาชากันนั่นเอง ซึ่งในส่วนของตู้กาชาที่เราเนี่ยจะมาทำการสุ่มกันนะคะ จะเป็นในส่วนของตู้ใหม่ที่ทางแบบ AWTD เนี่ยได้มีการ add เข้ามานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูเลยดีกว่านะคะ ว่าในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะสามารถสุ่มหาตัวละครใหม่ในตู้เซตใหม่ได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการอัปเดตในอาทิตย์หน้าด้วยนะคะ ว่าจะมีการอัปเดตอะไรยังไงกันบ้าง ทุกคนสามารถไปดูพร้อมกันได้เลยนะคะ ว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะคุณผู้ชมนะ โอเคนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนาะก็ก่อนอื่นนะคะ ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนาะทุกคนสามารถไปกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลย ทุกคนสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้ ที่อาจจะพูดเสียงค่อนข้างจะเบาๆเนาะโอเคค่ะก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะไปดูกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในส่วนของการสุ่มตู้ในครั้งนี้เนี่ยเราจะสามารถสุ่มได้ในส่วนของตัวละครใหม่ ในราคา 500 ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์หรือเปล่านะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปสุ่มในส่วนของตู้กาชาใหม่กันเลยนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรง 3 ขีดตรงนี้เนาะแล้วก็ให้ไปที่หมวดกาชานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการสุ่มให้หมดเลยนะคะ ในราคา 508 ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ในส่วนของครั้งที่แล้วเนี่ยได้ทำการสุ่มไปนะคะ เหมือนจะไม่ได้สักตัวนะคะ ในส่วนของตัวระดับ Legend Rare 1%นะคะในตู้โซน World Legacy นะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของตู้นี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวละครใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนวดขาว เจ้าตัวมีฮอกนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เลย ตัวระดับ LR ซึ่งน่าจะเป็นตัวจากในเรื่อง Dragon Ball เนาะแล้วก็จะมีตัวอื่นๆอีกนะคะ ที่เป็นตัวใหม่ในหมวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Ultra Rare Super Rare อะไรอย่างนี้นะคะ นี่มันจะมีด้วยกันประมาณนี้ ตู้นี้ก็เหมือนจะมีด้วยกันนะคะโอเคมีไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างจะน่าจะเป็นตัวใหม่ใช่ไหมเอ่ย มีลูเคียนะคะ มีตัวนี้จะไม่ได้ว่าชื่ออะไรเนาะ แต่จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม โอเค แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะสุ่ม ตู้เซตไหนดีเอ่ย เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะคะ ตู้นี้นะก็ยังไม่มีในส่วนของ <laughs> เจ้าตัวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเป็นตัวดีในระดับหนึ่งเลยนะตัวนี้ แล้วเราค่อยสุ่มละกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มไอ้เจ้าตัวตู้นี้กันก่อน World Legacy นะคะว่าในเซตใหม่ในครั้งนี้เนี่ย เราจะสามารถสุ่มได้หรือเปล่านะคะ โอเค ไปประเดิมเลยละกันนะคะในส่วนของ 45 ชิ้นส่วนแรกละกันเนาะ 3 2 1 สุ่มไปเลยค่ะครั้งแรกนะ ไหนดูซิเป็นลูฟี่นะคะ อือหือ โอเค น่าจะเกลือนะคะคุณผู้ชมยังไม่มีตัวใหม่นะคะ ในตู้นี้ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของตู้นี้อีกสักรอบหนึ่งละกัน โอเค 3 2 1 นะคะ ในส่วนของตู้นี้เนี่ยเราอาจจะเกลือ <laughs> น่าจะเกลือนะคะคุณผู้ชมในส่วนของเซตครั้งนี้เนาะ เราจะไม่ได้สุ่มแบบว่าเซตนี้อันนี้อันเดียวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปสุ่มไอตัวตู้แรกด้วยนะคะ โดนแทงเรียบร้อยน่าจะเกลือนะคะ ตู้นี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสุ่มเน้นตู้แรกด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตู้นี้เนี่ยค่อนข้างจะมีตัวละครที่ค่อนข้างจะดีมากๆเยอะอยู่นะ เราก็จะทำการเน้นสุ่มในส่วนของตู้นี้ด้วยละกัน เพราะว่ามันมีตัวใหม่ด้วยนะคะ ในส่วนของตู้นี้เนาะ โอเค 3 2 1ค่ะมาสุ่มตู้แรก Dragon Heart กันอันแรกเลยดีกว่านะคะ ในชิ้นส่วน 45 ชิ้นส่วน เฮ้เอ้ยแอนิเมชันแบบใหม่นะคะเนี่ยคุณผู้ชม อ่ะ โอเค มาในลักษณะประมาณนี้ โอเค Dragon Eye ครั้งแรกนะคะ โอเคเลยคุณผู้ชมดวงดีมากๆนะคะ ในครั้งนี้สุดยอด โอเค ถือว่าภารกิจ complete แล้วนะคะ เพราะว่ามีเจ้าตัว Dragon Eye ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย หลังจากที่ไม่เคยสุ่มได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยดูซิระบบ train นะคะ เดี๋ยวขอลองไปดูก่อน อ่ะไหนดูซิ Dragon Eye เป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ ต้องมีกี่ตัวเอ่ยอย่างน้อย 3 ตัวใช่ไหมเอ่ย แล้วก็ต้องฟาร์มไอ้เจ้าตัวออฟสีม่วง โอเค นอกนั้นเหมือนจะมีชิ้นส่วนครบหมดแล้วค่ะ อยากจะทำการอัปเกรดตัวนี้มากๆ โอเค ถือว่า mission complete แล้วนะคะ ในส่วนของตู้แรกเนาะโอเค อ่ะงั้นไปกันต่อที่ตู้ที่ 2 เลยละกันนะคะ เหลืออีกอยู่ที่ประมาณ 373 ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของครั้งที่ 3 ของตู้นี้นะ โอเค ไปกันเลยดีกว่านะคะ คุณผู้ชมในส่วนของ เอ๊ะ เกลือหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ถือว่าเกลือนะคะ คุณผู้ชมในส่วนของตู้นี้ โอเค ไม่เป็นไร ไหนดูซิตัวที่เรายังไม่มีในส่วนของตรงนี้จะมีเป็นบอสเอเนลนะคะก็เอเนลแล้วก็หนวดดำนะคะ ตู้นี้ขอให้ได้ตัวใหม่สักตัวหนึ่งที่เป็นระดับ Legend Rare นะคะ ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเราสุ่ม สุ่มแบบสุ่มๆดูกันไหมเอ่ย เพราะว่ามันมีหลายตัวที่ค่อนข้างจะอยากได้นะคะ เป็นตัวใหม่ๆเนาะ ตู้นี้ก็เหมือนจะมีด้วย แต่ Legend Rare เนี่ยมันไม่มีนะคะ โอเค เดี๋ยวขอลองสุ่มอีกสักรอบหนึ่งละกันนะคะ ตู้นี้ ไปฮะ ยังเกลืออยู่นะคะ ถ้ามาในลักษณะที่เป็นโซโลกับมีฮอคเนี่ย น่าจะเกลืออย่างแน่นอนนะคะ แอนิเมชันชิงชับอีกแล้วนะคะ จังหวะนี้ โดนแทงอีกแน่เลยดูจากทรงนะคะ โซโลเนี่ยเรียบร้อยค่ะ เกลือ สิ่งที่ได้มาจะเป็น เป็นได้ God Enel มาแฮะ เป็นตัวใหม่ ถือว่าได้อยู่นะคะ ในส่วนของตู้นี้เหรอ ตู้นี้ก็มีหลายตัวที่เราเนี่ยยังไม่เคยมีนะคะ เดี๋ยวลองสุ่มสักครั้งหนึ่งไหมเดี๋ยวลองสุ่มสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ 3 2 1 จัดไปฮะ ไหนดูซิ อิจิโกะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเกลืออยู่นะคะ กิยู เกลือ ได้เจ้าตัวนี้มาด้วยแฮะคุณผู้ชม ลูเคีย เอ๊ะ ลูเคียเหรอ ลูเคียดีไหมคะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ อ่ะ ถัดมาที่ตู้นี้กันต่อฮะ ไปกันต่อฮะ คุณผู้ชมดูซิว่าจะได้ระดับดิ <laughs> อีโซโลกับมีฮอกถ้ามาเนี่ยคือเกลือแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูสุ่มตู้แรกกันนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอยากจะทำการอัปเกรดเจ้าตัว Dragon Eye ด้วยเหมือนกัน โดนแทงไปอีกหนึ่ง step นะคะจังหวะนี้ ได้กู100%นะคะ โอเค อ่ะ ไปที่ตู้หนึ่งกันบ้างเนาะ เดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างฮะ มา 3 2 1 จัดไปดีกว่านะคะ ตู้นี้ มีฟีเซอร์นะคะ อ่ะ ไหนดูซิครั้งนี้ไปมาเป็นพลังในหน้าตาอย่างนี้เนาะ ดูซิ อ่ะ เกลืออีกเช่นเคยนะคะ ตู้นี้โอเค เริ่มไม่ค่อย work แล้ว เหมือนจะเริ่มค่อนข้างเกลือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเน้นสุ่มตู้นี้กันบ้างนะคะ World Legacy ดูซิตัวใหม่จะออกไหมนะ 3 2 1 ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม อ่ะ เกลือ <laughs> เกลืออีกแล้วนะคะ ตู้นี้ โอเค อ่ะ ยังไม่ได้นะคะคุณผู้ชม ในส่วนของตัว Legend Land ในราคา 500 ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เนี่ย ค่อนข้างจะออกยากนะคะ โอเค งั้นไปกันต่อเลยละกันนะคะ ตู้นี้ ไปค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ไม่มีแอนิเมชันอื่นแล้วเหรอเนี่ย นอกจากโซโลกับมีฮอคเนี่ย เอาจริงอะ อ่ะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวโซโลเนี่ยน่าจะโดนแทงอีกแน่นอนค่ะจังหวะนี้นะ <laughs> ก็ยังเกลืออยู่ดีนะ เหลืออีก 58 ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะคะคุณผู้ชมเอายังไงดี ตู้นี้ จะมาในตอนท้ายไหมคะทุกคนคิดว่ามันคิดว่าจะมาตอนท้ายไหมเอ่ยในส่วนของตัวหนวดขาวมีฮอคหรือตัวนี้นะคะ ไม่แน่ก็อาจจะได้ตัวซ้ำอีก อยากได้ตัวละครตัวใหม่ที่เป็นระดับ Legend Rare มากนะคะ คิดว่าลองสุ่มสักครั้งหนึ่งก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้ง โอเค ไปครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆในส่วนของตู้เซตนี้ 3 2 1 ในราคา 508 ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ ทุกคน อ่ะ เกลือ <laughs> เกลือนะคะคุณผู้ชมโอเค เกลือสุดๆนะคะ แล้วก็สุ่มได้อีก 2 ครั้งเหรอ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ ถ้าสุ่มอีก 2 ครั้ง จะลองสุ่มแบบตู้นี้สัก 2 รอบดีไหม เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ ขอลองสุ่มดูแล้วกันนะคะ ไม่แน่อาจจะได้ตัว Dragon Eye อีกสักตัวหนึ่งหรือเปล่า ไปลองดูแบบเล่นๆนะไม่เล่นแล้วฮะ <laughs> เกลือจัดเลยค่ะคุณผู้ชม508ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ก็เกลือนะคะ ถือว่าเกลือนะคะ ตู้นี้ แต่ว่าได้เจ้าตัว Dragon Eye มาครั้งแรกเป็นอะไรที่แบบโอเคมากๆเลยนะคะ เป็นตัวละครที่เราเนี่ยก็อยากสุ่มได้มานานสักพักหนึ่งแล้วแหละตัวนี้นะคะคุณผู้ชม ในที่สุดก็สามารถสุ่มได้สักทีนะคะ ในส่วนของตัว Dragon Eye นะ เดี๋ยวทำการอัปเกรดอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมในส่วนของตัวนี้เนาะ อ่ะโอเค แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของไอ้เจ้าตัวอัปเดตที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะคุณผู้ชมว่ามันจะมีอัปเดตอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลย ในส่วนของข้อมูลค่ะเขาจะมีป้ายบอกเอาไว้นะว่ามันจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง จะมีการอัปเดตในส่วนของเนื้อเรื่องใหม่มานะคะ อีก 3 วันข้างหน้า ระบบปาฏิหาริย์ Miracle อีก 3 วัน มีในส่วนของ quest ใหม่เข้ามาในเร็วๆนี้เนาะ ระบบ Xbox เนี่ยก็เหมือนจะรองรับในเร็วๆนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็นะคะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นระบบด่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนเขาจะทำการให้เปิดในเร็วๆนี้เนาะ ใครรู้ก็บอกได้นะคะ แล้วก็จะมี Lab Fully Functionable Soon เหมือนจะมีในส่วนของระบบตัวนี้เนี่ยที่จะทำการเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ Weekly Merchant Timer เหมือนจะมีในส่วนของตัวระบบ Merchant เข้ามาในภายในอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นในส่วนของระบบ Time Chamber เหมือนจะทำการเปิดให้เร็วๆนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวอัปเดตที่กำลังจะมาถึงเนาะโอเคนะทุกคนในส่วนของการเล่นสรุปอัปเดต แล้วก็สุ่มโดยใช้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ในราคา 508 ชิ้นส่วนเนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ ถามว่าเกลือไหมสำหรับเราค่อนข้างโอเคนะคะเพราะว่าสามารถสุ่มได้เจ้าตัว Dragon Eye ในครั้งแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี แต่ตัวระดับ Legend Rare เนี่ยคือไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนจะได้ตัวในส่วนของตัวระดับใหม่เนี่ยมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Dragon Eye เออมีตัวอะไรอีกนะที่เราสุ่มได้นะคะ น่าจะเป็น อันนี้หรือเปล่า ลูเคีย ลูเคีย ลูเคียสามารถอัปเกรดได้เหรอฮะเฮ้ย อัปเกรดได้แล้วเนี่ย ต้องการใช้ 5 ตัวเหรอ แล้วน่าจะมีลูเคียยังไม่พอนะคะ God Enel อ่ะ ได้มาด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวดูซิ มีตัวอะไรอีก นอกนั้นเนี่ยก็น่าจะซ้ำๆกันแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้ แต่ที่เราใจดีดีใจเนี่ยก็คือสุ่มได้ไอ้เจ้าตัว Dragon Eye สักทีนะคะ หลังจากที่เสียไปเป็นพันไม่เคยสุ่มได้สักครั้งเลย โอเค ถือว่า mission complete นะคะคุณผู้ชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้แต่ค่อนข้างเกลือไปหน่อยนะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะ ใครที่ชอบนะคะ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ต้องขออภัยในส่วนของคลิปเสียงในวันนี้ที่มันอาจจะมีเสียงรถแทรกมาเป็นช่วงระยะนานๆนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆเนาะ แล้วก็ต้องขออภัยในส่วนของคลิปนี้นะที่อาจจะต้องพูดเสียงเบาด้วยนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม